ไปดิโชว์ความปังความอลังให้เขารู้ดิว่าเกมนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะที่เราเล่นมาเอเค เอาบาร์ว่ะ บาร์สองตัวนะ เตะสองครั้งเลยนะ เตะสองครั้งเลยนะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะกราบสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด็อกเตอร์พาวิจัยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมเอ่อ Joker King เกมค่าย พี พี นะทุกคน Joker ไอตัวตลกนี่แหละเพิ่มเงินก่อนสามสิบเจ็ดบาทก็มีเหรอที่สี่สิบนะหนึ่งร้อยทีไปเลยครับมีหมื่นสอง นะครับเขาสามารถเปลี่ยนเป็น Y ได้ด้วยวะตีแถวแบบนี้น่าจะสามตัวเข้าโบนัสนะ อืมถ้า Y มาเขาจะเปลี่ยนนะ ไหนอย่างนี้ เขาจะเสก Y มานะสี่สิบทีผ่านไปทุกคน เฮ้ยเข้าโบนัสว่ะ คูณหกแปดคูณแปดนะคุณเห็นไหม สามสามสองแปดเออเขาก็ดูเขาก็รู้อยู่แล้วปะว่ามันคูณเท่าไหร่แปดทีนะอ๋อ โอเคไปมา โอ้ยเจ็ดสวยแล้วนะ ไม่แทนเจ็ดกูทำไมวะน่ะ โอเคไปมาทุกรอบ เอ๊ะจ่ายมานิดเล็กน้อย ไม่มีวายแบบเต็มกระดานมีไหม ห้าร้อย ไก่ต้มโอเค โอ้ย มันน้อยเหลือเกินทุกคน โอ้ยจ่ายกูมาตัวเดียว ตัวเดียว โอเคไม่ได้เมกาเมกาอะไรสักอย่างเลยนะ ได้พันพันเดียวนะ ไอ้รูปดาวแพงสุดเนี่ยไอ้ดาวเนี่ยแต่ดาวมันไม่มาใช้โอเคเข้าอีกรอบนะ เออดีนะเขามาให้เราแก้ตัวนะไปดิโชว์ความปังความอลังให้เขารู้ดิว่าเกมนี้มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะที่เราเล่นมาเอเค เอาบาร์ว่ะ บาร์สองตัวนะ เตะสองครั้งเลยนะ เตะสองครั้งเลยนะ โตเปอร์มาดีพันแปด น้อยอยู่นะ อ๋อต้องลุ้นให้วายมันลงสัก ตัวสองตัวนะ ตัวหนึ่งมันลงไปแล้ว สักสามตัวนะกำลังก็น่าจะเต็มกระดานถ้ามันลงนะ เนี่ยมันลงทุกมันลงมันต้องมีหนึ่งตัวลงใหม่แล้วครับรอบแรก อยู่ที่เราแล้วนะ อยู่ที่ดวงเราแล้วนะ ตามใจเขาแล้วเขาจะเสกตอนไหนวะ ผมได้ฟรีไหมเนี่ยสองครั้งเนี่ย แหม อันนี้ตรงนี้จ่ายแพงนะ โอเคดาวกูไม่จ่าย ไอ้ดาวมาดาวกูมา เออ ดาวกูมาอีกแล้ว เออมึงเสกใส่ดาวกูโอเค <laughs> โอเคอีกสามสิบเก้าที เอาเข้าอีกแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคแปดทีเอามากูจะปังให้ได้แหละวันนี้มา โอเคอะไรก็เอาว่ากูกำไรแล้ว ต้มหยุดใจ เอาไปสองตัวเหมือนรอบที่สองได้ไหม แบบมาจ่ายเล็กน้อยอ่ะ เออ มาต้องมาสองตัวนะ เอแปดร้อย น่าจะได้พันอัพอยู่นะ เอหนึ่งพันหนึ่งร้อยละ วายผมไม่ลงมาสองตัวนะถ้าลงมาสองตัวบ้าวเลยนะ เสียกันเยอะได้ไหมเออ โอเค พันห้านะ โอเคพันห้า แต่ละที เข้าอีกได้ไหมล่ะ ขอเข้าอีกได้ไหมล่ะ เออรอบที่สี่เนี่ย ขอเสกแป๊บเขาบอก เสกอีกรอบ เฮ้ย สองร้อยเอาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวผมไปกดหยุดเล่นวะ อาจจะหมดแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับช่องด็อกเตอร์พาวิจัยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยนะครับเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย